สวัสดีจ้า มื้อนี้หน่อยซ่าพาแซ่บพามาเฮ็ดน้ำพริกปลากระป๋องนะจ๊ะเนาะ เริ่มแรกเราก็ผัดกระเทียมก่อนให้เขาหอมก่อนนะจ๊ะเนาะ ให้เหลืองหอมเสร็จแล้วก็ใส่หอมเจียว มื้อนี้เราซื้อหอมเจียวสำเร็จมานะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้า เฮ้ย หรือจะเจียวกระเทียมก็ได้เนาะ นี่เราบ่มีกระเทียมหลาย เราก็เลยใช้วิธีนี้เลยจ้ะ แล้วก็หอมเจียวก็ เอ่อ ใส่พอประมาณแล้วค่ะทุกคน เท่าที่เราจะให้มันแบบให้เขาพอดีกับเนื้อปลากระป๋องของเราเนาะ แล้วก็ใส่พริกก็มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยนะจ๊ะ รสจัดก็หลายนิดนึง แต่เขาก็จะผัดให้เขาแบบว่าหอมฉุนขึ้นมาเลยก่อนเลยจ้ะทุกคน เสร็จแล้วเขาก็ใส่ เอ่อ ปลากระป๋องจ้ะ ปลากระป๋องเขาจะโขลกกับ กับครกก่อนนะจ๊ะเนาะ ในครกก่อนจ้ะ เสร็จแล้วเขาก็ผัดค่ะ ผัด เอ่อ ในช่วงนี้อาจจะระวังนะ ถ้าเกิดช่วงที่เขาใส่พริกป่นไปเนี่ย เขาอาจจะมีสิทธิ์ไหม้ก็ระวังใส่ อย่า อย่าไฟร้อนหลายนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะเป็น เป็นเขาล้างครกที่ว่าเขาตำปลากระป๋องอะค่ะทุกคนเนี่ย เอาน้ำใส่จ้ะ
โอ้ ไฟไหม้ <laughs> ไฟไหม้บ้าน รส รสดีใส่ไปเลยใส่ไปเลย ปลาร้าสำเร็จ แล้วก็ผัดอีก ผัดไปอีกสักหน่อย ค่อยๆเคี่ยว ให้ได้เข้มข้น ชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำ ไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่หลายเลยจ้ะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยนะน้ำนะเนาะ ก็เราจะไม่ใส่ จะไม่ใส่น้ำเยอะทีเดียวนะทุกคนเนาะ ให้เขาแบบว่าค่อยๆงวด ค่อยๆเคี่ยวเข้าไปน้ำ
เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ พอเสร็จแล้วก่อนที่เราจะกินเราสามารถที่จะใส่น้ำมะนาว
ค่อยๆเข้มข้น
บีบน้ำมะนาวตัดกับความเค็มของปลาร้าแล้วก็น้ำปลานะจ๊ะเนาะ
เสร็จแล้วพริก
รับรองว่าแจ่มจ้า สูตรนี้บอกเลย ติดมือเลียมือ ติดตีนเลียตีนเด้อจ้า ข้าวเหนียวเตรียมคลุยเด้อจ้า